สวัสดีครับ ผมนายนิรันดร์ ถนอมวรกุล ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นม หกทับสาม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยี่สิบหก จังหวัดลำพูน อาชีพที่ผมอยากเป็นนะครับ วิศวะไฟฟ้า เนื่องจากผมอยากมีความรู้เพื่อไปพัฒนาในหมู่บ้านผมครับ ครับ สวัสดีครับ ผมนายนิรันดร์ ถนอมวรกุล ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นม หกทับสาม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยี่สิบหก จังหวัดลำพูนนะครับ อาชีพที่ผมใฝ่ฝันไว้ คืออาชีพวิศวะไฟฟ้า เพราะเหตุเพราะว่าผมอยากไปพัฒนาในหมู่บ้านผม ในเรื่องของการใช้จ่าย
ชื่อเล่นไม่ต้อง
ของไฟฟ้า
ชื่อเล่นไม่ต้องนะครับ
และ
มันไม่ไม่สามารถจะไปลดตั๋ว
อยากให้ความรู้กับในหมู่บ้านผมว่า
ประมูลนี้ได้เวลานั่งรถสี่ล้อชื่อเล่นอ่ะ
สามารถใช้ไฟฟ้าได้อย่างประหยัด
เอาแต่ชื่อจริงนามสกุลจริงพอ
นะครับครับ
สวัสดีครับผมชื่อจริงนามสกุลจริง